สองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็จะมาให้น้องชายสุดหล่อคนนี้ที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนนะคะ แต่งหน้าให้ในธีม
อะไรก็ได้ผมอยากแต่งครับ
ก็ควรยังไงควรที่จะแบบมีคิ้วไว้ให้ไหม
ไม่มี
เอาเอาจากศูนย์เลยนะเอาจากศูนย์โอเคค่ะเดี๋ยวเราพบกันค่ะ
อืม ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องเขียนคิ้วก่อน
เฮ้ย
แค่นี้ป่ะ
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลิปสติก
แล้วเขียนคิ้วอันไหน
คิ้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเจมากนี่ไงเฮ้ยลืมเอาที่เขียนคิ้วลงมาว่ะ
รู้แล้วว่า อุ้ยตก วิธีทานะครับ อย่างแรกเราต้องเริ่มจากสีเข้มก่อน ปึ๊บไล่ลงมา
เคยดูเคยดูคิวเคยดูคลิปคิวเจ้ใช่ปะ
ไม่ใช่ ไล่ลงมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ
ไม่ใช่
นั่นนะครับ
อันนี้เลยเจ๊ใช้คู่กันไม่เราจะบอกทำไมเอออะ
อะไรเหรอ เอออันนี้นะครับใช้ได้ต่อเมื่อกรณีที่มีขนคิ้ว
ฉันก็มีนะขนคิ้วอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ มันเป็นช็อคเหรอ่ะ
ไม่ใช่ชอล์ก
อ่ะ นะฮะ เราต้องเริ่มจากการ เฮ้ย อยู่นิ่งๆวาดกรอบก่อน กรอบเนี่ยจะนะอ่ามัดวัดได้จากการที่ปลายสุดของขนคิ้วนะครับ อืม อันนี้ อันนี้เป็นปลาย
กันของว่ะ
ปลายสุดแล้ว อ่ะ จะประมาณนี้ปึ๊บ เราต้องไล่จากเข้มไปอ่อนนะครับ โดยการที่ทิ้งน้ำหนักตรงตรงโคนส่วนนี้ แล้วก็ไปปล่อยปล่อยน้ำหนักฝั่งโน้น
ปิ๊งไม่เปิดไฟอัดเหรอ
นี่ครับปึ๊บ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยเลอะเตียงเลย เรื่องไฟไฟฮึบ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 นี่ฮะ คิ้วสามมิติ
ฉันว่ามิติเดียวแต่หลายเส้นว่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีสีอื่นไหมเนี่ย
มีสีเดียวเออ
เดี๋ยววัดกรอบให้เขาอะฮะปึ๊บฮึบ
ตอนแรกเนี่ยคลิปเนี้ย
แป๊บเดียวครับใกล้เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวครับแค่คิ้วเนี่ยฮะคิ้วสามมิติใช่มันกำลังมาแล้วครับ เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ต่อไปเราต้องลงลิปเลยใช่ปะวะ
ลิปอันนี้ครับเขาจะไม่ทาบริเวณปาก เอาไว้ทาบริเวณรอบๆจมูกยีนิ่ง
ไม่ใช่วิก
ๆอ่ารอบๆจมูกครับ อันนี้อ่ามันแก้คัดจมูกนะฮะก็มันเป็นแบบว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแพ้
แล้วมึงบอกว่าเหม็นเหมือนน้ำลายแมวแล้วก็ทาใกล้จมูกเนี่ยนะ
แพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะเราสามารถแปะไว้ได้ reference ก็คือวิกกับซัมบักต่อไป
อืมอันนั้นมันแปรง
ก็ก็แปรงไง
อะ อันนั้นมันแปรงปัดแป้งช่วยสังเกตแบบสีเนี่ยอันนี้มันแดงแสดงว่ามันต้องเอาไว้ปัดแก้มแน่นอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่เลยอีนี่มาหยิบเอาอันนี้ก่อนคืออะไร
มันใหญ่สุดอะ
คืออะไร
อันนี้นะครับ นี่ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราต้อง
ยี่ห้ออะไรอ่านด้วยนี่ไงเขียนอยู่เนี่ย
ทาเต้
ทาร์ตวุ้ย
นี่นะฮะไล่จากสีเข้มไปอ่อน
นี่มึงจะเอาเข้มเลยเหรอ งั้นมึงเอาเอาอันนี้ดีกว่า
ไม่ต้องตามอุดมคติผมนะฮะ
ขี้เกียจล้างแปรงอะประเด็น
อย่างนี้นะครับ
ค่อยๆฟื้บแล้วก็ตรงนี้ อ่ะ มาทีนึงก่อน
แกของฉัน
เราเราลองเป็นเป็นแถแถบนี้นะครับปึ๊บ
แพงนั่นน่ะ
อ่ะแล้วก็อย่างนี้เหมือนเดิมครับ
แกมันแพ
มาฝั่งนี้ฮะฟึบไม่ติดว่ะเยอะเป็นพิเศษ
ง เอ้ยมันปนกันหมดแล้วอะ
อืม
มันแพงนะ
มึงเรียกกูมาอัดเองช่วยไม่ได้
เราลงแป้งเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะ shading
เฮ้ยอันนี้อันนี้แพงอันนี้แพงจริงดีๆคือมึงไม่ได้ออกไงกูออก
แล้วไงกูรวย นั่นเด็ อันนี้นะเอาใช้สีชมพูนะครับอันนี้ของยี่ห้อ
ทาร์ต
ทาร์ตไข่
อย่าทิ้ง
โอเค ใช้สีชมพูตรงกลางเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ
โอเค
อืม
โอเค ตอนนี้เนี่ยสังเกตได้นะครับว่าน่าจะเริ่มเป็นสีชมพูแล้ว
ต่อไปเราจะมาลงแป้งกันใหม่
ขอดูทาร์ตหน่อยสภาพเป็นยังไง
นะครับเราลงแป้งกัน จริงๆแล้วมันเป็นสไตล์การแต่งหน้าแบบเยอรมันนะครับ
วิงแป้งมันโดนวิกที่แกทาไปเมื่อกี้
อืม โอเค เริ่มนะครับเริ่มครับ อ้ายความสุข
คือมันหาโอกาสมันรอโอกาสนี้มานานแล้วไง
อ๋อนึกว่าหนังสือตอนแรก
ไม่ใช่หนังสือ นางเข้าใจว่าอันนี้คือหนังสือ ไม่ได้มีเซนส์เลย
อย่างที่บอกครับไล่จากเข้มไปอ่อน <laughs> เอออันนี้เราเอาไว้ไล่ดั้งนะครับเราต้อง
จะไรได้ไหมเหรอ
เริ่มจากเสียงสีอ่อนสุดนะครับคือสีนี้เงาวับวับนี่ทาเบาๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ต้องถนอมผิวหน้านะครับทาเบาๆ
สาบานว่าเบาแล้ว
อ่าอันนี้ก็ ต้องหลังจากนั้นเราก็จะมาไฮไลท์ขอบๆกัน
ดูมันปั่นแต่งหน้านะเว้ย แต่งหน้าไม่ได้ระบายสีน้ำหืมปั่นซะ
นะครับ มันรวยมันรวยค่อยๆครับค่อยๆอืม
อันนี้คือทำอะไรอยู่เนี่ย
โอเค ไล่ดั้ง
ลายด่างโอเค
เขาเขาเห็นทำกันอย่างเงี้ย
คือความจริงเจ๊ไม่ควรที่จะเห็นกระจกนะ
อืม
แล้วก็เห็นอีกทีเดียวเลย
อย่าให้อย่าเห็นกระจกเดี๋ยวจะท้อหน้าชีอาชีพเอา
คือกล้องเจ๊มันพับขึ้นมาได้ไง
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วไอ้เพิ่งมองกล้องห้ามมองกล้อง เข้ามาดูใกล้ๆหาภาพได้ครับโอเค
พอดีกูเห็นแล้วไง
ใกล้ละเกือบแล้วครับ nearly อันนี้คืออะไร
ใต้ตาคอนซีลเลอร์ใต้ตา
โอ้ย ไม่ใช่ลิปนูดเหรอ
ไม่ใช่ลิปนูดคอนซีลเลอร์ใต้ตา
อ่า
เอออันนั้นน่ะลิปนูด
โอเค
คือจริงๆแล้วครับเราต้องการแต่งหน้าเนี่ยให้สไตล์ไม่ซ้ำกันเนี่ยเราต้องมีความครีเอทีฟนะฮะอย่าทำอะไรให้มันเหมือนกับชาวบ้านเขา ดู ไอ้ที่นี่เปิดไงเนี่ย
มาคาร่า
มาคาร่า อันนี้คือเอาไว้ปั่นขนจมูกอะ
บ้านแกสิปั่นขนจมูก
ถือหน่อย
ขนจมูกนี่ต้องปั่นด้วยเหรอ
มาสคาร่าเอาทำอะไรวะ อายแชโดว์คืออะไร
ทาตาไง
คือตรงนี้เหรอ
เออ
โอเค
เจ๊ปิ่มแม่งใช้สีไม่ฉูดฉาดเลย
ลุงจะให้ใช้ทาสีแดงไปสอนเด็กนักเรียนได้ไง
อ่ะหลับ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 ตา หลับตาเถอะนะ
ขอให้เธอหลับฝัน
หลับ
ดีอ่ะหลับตา ปิงเจ้ว่าเกลียหน่อยไหม
เคยเห็นปิกัสโซ่ป่ะ
แกไม่ขัดเบ้าเหรอ
ปิกัสโซ่
ปีกัสโซ่หรือปิกาจูวะ
ฮ่าฮ่าโอเคใกล้แล้ว
กีตาร์ไหมกีตาร์
อ่ากีตาร์เอามีดมา
เอานี้แหละ โอเค
เขามีมีมีตำนานเคยฟังดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์สิแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาเขามีตำนานไว้จริงๆแล้วอะตอนแรกอะตาตาตาฟังตอนแรกอะแฮร์รี่พอตเตอร์มีพี่น้องไว้รู้ป่ะ
เออแล้วเกี่ยวอะไรวะ มันเป็นลูกคนเดียว
มีไปอ่านเจอในเป็นพี่น้อง
ลูกคนเดียว
ตอนตอนวันที่โดนฟ้าผ่าเอออยู่นิ่งนะ
แม่ตายไหมเหรอ
ไม่วันที่โดนฟ้าผ่าแม่ตายแต่ว่าแต่ว่าเขามีพี่น้องคนหนึ่งแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นสายฟ้าใช่ไหมมีพี่น้องคนหนึ่งแต่ว่าดันดันถูกฟ้าผ่าแล้วกระเด็นมาอยู่ประเทศจีน
อืม อืม
เออ
ทำไมกระเด็นไกลจังวะ
แล้วก็ เขามีเขาเขามีสัญลักษณ์เหมือนกัน บนหน้าผาก ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันเป็นของจริง แต่ให้ดูไปดูมาเอ้ยเชี่ยมันมันมีมูลว่ะ
โมนี่คือขี้ป่ะวะเออใช่ใช่ที่พี่ตูนโดนฟ้าผ่าแล้วไม่ตายไง
ไม่ใช่
เจว่าแม่งใช่แน่เลยอาจจะเป็นแฝดผู้พี่ของแฮร์รี่พอตเตอร์
ซึ่งแฝดผู้พี่ของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นก็คือเปาบุญจินนั่นเอง <laughs> โอเคไหนดูสิ
ทำไมมันออกแบบนี้วะ
สวยจัง
จะเป็นแบบบุญชิน
เออเป็นพี่เป็น
เป็น
เออเออแต่แต่ว่าเฉดเฉดดั้งได้เข้มดี
ญาติผู้พี่ อืม
เข้ม
แต่ว่าดีว่ามันเลยมาตรงนี้
อันนี้คือ ผู้หญิงในธีมอะไรนะ
อ่า อ่าขอนึกก่อน ผู้หญิงข้างถนนที่ไร้คนมาสนใจครับ โอ๊ย
สำหรับใครที่คิดว่าล้างไม่ออกนะครับ
อะไร
ผมมีตัวช่วย
อ่า มันคือ cleanser เขาเรียก cleansing oil
อลีฟอลีฟ
Alive by พี่อาร์มเมคอัพนะครับ เย่วิธีการใช้ไม่ยาก
เจ๊เจ๊ทำเองเชื่อเหอะจริงเดี๋ยวเจ๊ทำเอง
อ่ะใครสนใจนะไปติดต่อได้ที่ ไอ จี Arm Makeup หรือว่า อ่า Social Cam ที่ Arm Makeup ด้วยนะครับ
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ที่ที่ตรง
ตรงเคาน์เตอร์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไปเอากัน เหนื่อยจังเลยวันนี้
ฉันน่าจะเหนื่อยใจกว่าปะ
อันนี้คือ
ปั๊มเอาไว้เจ๊เจ๊หน่อย
อันนี้มันคือที่ล้างหน้าเหรอ
เขาเขียน cleansing ไม่ให้ล้างหน้าเป็นไรถูตัวไงเออ
ติดตามปิงได้ใน Socialcam Ping Tanakrit นะครับไอจีปิงธนกฤต
เดี๋ยวปิ่มจะทิ้ง เดี๋ยวปิ่มจะทิ้งเอาไว้ให้ตรง
Facebook ธนกฤตวชาธิปรัตน์ พ่อชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างล้างเสร็จแล้ว โอเคค่ะก็ล้างแบบเกลี้ยงมาก
อืม
คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากเลยสำหรับไอ้เจ้าตัว cleansing อันเนี้ยคือปกติแล้วถ้าเกิดแบบปิ่มล้างหน้าโดยที่ใช้อันเนี้ยเอ่อพวก cleansing อะไรอย่างอื่นยี่ห้ออื่นล้างหน้านะคะผลลัพธ์ที่ได้คือถ้าเกิดล้างแค่น้ำเปล่าออกอะพอเอาเจ้าน้ำมันอันนี้ล้างใช่ไหมแล้วน้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่าล้างต่อเงี้ยคือหน้ามันจะแห้งแต่ว่าตัวเนี้ยไม่แห้งเลยอะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไม่ได้ล้างโฟมด้วยนะคือแค่ล้างไอ้ไอ้ไอ้น้ำน้ำมันอันเนี้ยแล้วก็ขยี้เมื่อกี้ขยี้ถูถูถูใช่ป่ะแล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างพอน้ำเปล่าล้างเสร็จเอาผ้า เช็ดเนี่ย สะอาดมากเลยอะดูดิ เออเนี่ยคิ้วเห็นปะเนี่ยอันนี้คือคิ้วที่แท้จริง อันนี้คิ้วแท้จริงนะจ๊ะคือแบบเนี่ยมันเกลี้ยงมากเลยอะเออดีว่ะ
ใครอยากเห็นปิ๊งแต่งหน้าครับ
ชอบอะ
คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวเราจะจัดให้
ธีมด้วยค่ะธีมขอธีมด้วยว่าอยากให้ปิ๊งแต่งหน้าในธีมอะไร อยากให้
หมายถึงแต่งหน้าจะปิ่มนะ
ไม่เจแต่งหน้าเธอสิแต่จะหมดแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราก็ลาไปก่อนอย่าลืมนะคะออยอันเนี้ยเลิศหน้าแบบหน้าไม่แห้งเลยโอเค
บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ